หมายถึงครับเมื่อได้ก็เดมาลัดปันพรดีอันคาและใจตื้อตึกไว้ในหนอยาแห้งเพิ่มผลงานป้ายอยู่ในเมืองใต้นะ เมื่อได้ได้คาได้เป็นคนให้การนักตัวหนึ่ง ว่าการตรงการหน้าการให้การสวนไปเฮ็ดป้าการไม่ก่อนนะ เฮ็ดป้าการไม่ก่อนเพราะว่าขากลับมาเอาเนี่ย คืออาบแล้วที่คือแทงไปหายหายกำเนิดอะไรง่ายๆพอนอนไหนก็โอ้นอนเหมือนคนตายนะนะวะให้ว่าเลยนะ ตื่นมาเมื่อแรงอ่ะเมื่อแรงดามปีใจปีคอก็ทุบอ่ะที่ไหนเอาข้างไว้ตื่นเพราะว่าเพราะว่ามีจะคือขามพ่อในขามตื่นนะ มันเป็นยังไงไป แม่เนาะเขาให้การแต่ เป็นการด้านนอกก็ดูเนาะเป็นการ เป็นการกินเพื่อการให้ทำเป็นนะมันก็จ่องอะไรมองขาดก็ผ่านได้ก็เองขาได้ช่วงซื้อกินเป็น เปิ้นยินยินเป็นว่าไว้ครับอะไรซื้อกินมันได้ยินเป็นว่าไว้ว่าหลีเนี่ยเลยครับเอามาจำด้วย เจ้าหน้าที่ยิ้มยำทุกท่านมองมันเป็นห้องการเมืองไทยเกิดต่างแล้ว ก็พูดกันเรากูก็ที่กันว่าโคลีเนี่ยเป็นโคเมืองไหลโคหลีเป็นโคเมืองไหลเนี่ยเนาะ เออ เขาได้เขาเยอะเราเขาก็อยู่ ยิ้มยำโคเมืองไทยมาเต็มแล้วแหละมองว่ายิ่งมาเป็น กลุ่มหรือห้องการเขาได้ตั้งไว้ที่เมืองไทยเนี่ยยิ้มยำแนบยิ้มยำคนเดียว ยินยิ้มแล้วก็ยิ้มยำไปเลยยิ้มด้วยนะไปเลยใจใจก็มาใจใจในแค่ยิ้มหัวปากเต็มถ้าพอมีป้าหูเฮงเลยใส่ป้าหูเฮงเหมือนนั้นเลยใส่หัวปากได้ป่ะก็ไม่ใช่ว่ามันมีหัวปากเต็มเลยก็ได้ เออข้าราชการพ่อนี่มันช่วยเจอหลาเนี่ย หนึ่ง อันคืออันโอนก็หายแปดบ่มีบ่คือบ่โอนเนาะให้การที่ก็บ่คือบ่โอนเนาะ สองการให้ก็เป็นผูกมัน การให้ก็เป็นผูกมัน เออ สาม ยอมผมยอมด้วยกูปีได้ข้าวหน้าได้เพราะข้าวเฮ็ดหน้าได้คู่กันแล้วข้าวหน้าได้ข้าวได้ลำลำยอมยอมอ่ะยันว่าข้าวหน้านั้นมันเป็นการทุกข้าน้ำแห้งตักแดดตักฝน ยิบจักไถนาที่ไหนมันก็ใจง่ายๆไม่ใช่ว่ามันเป็นจักไถมันจักไถตั้งครับเมื่อเข้าขาได้ มันจะจักไถนั่งเงาลูกค้าเนาะจักไถเรียนน้ำกุนแหละเออไปน้ำกุนไปย่ำได้อูนะมันมันก็จะจักไถนั่งอะไรไถอย่างอย่างเมืองไทยเขาหนีมาได้เขาก็เพราะมันได้เขาก็เตรียมทุกข้าก่อนยันว่า เขาก็ทำเรียนนั่งเอาลูกไปมีบ้านมุ่งแหเอาด้วยจึง เมืองไทยเขาเฮ็ดมาหนีเขาได้เขากับยับ จ้างเขาได้แบบอะไรใจจังนั้นแหละเป็นจักไถหน้าเมืองไทยเขาได้มันเป็นที่นั่น ไปยังไม่อุ่งแหละตั้งว่าตั้งว่าได้ไม่ทำอะไรอ่ะ เออเฮ็ด เฮ็ดหนึ่งปีเนี่ยอ้าว เต็มรวมๆกันหมดนะเขาได้เขาได้ได้เฮ็ดหมก เจ็ดเอกาแปดเอกาเลยนะ เฮ็ดเฮ็ดหน้าได้ยังไงนะ เลยคือนำไว้เพราะข้าวหน้าได้เป็นการเนาะเป็นการการหน้าได้เป็นอยู่อ่ะเป็นการเฮือเนาะ <laughs> บอกแต่ว่าเป็นการเฮือเนาะเออเป็นยังไง ก็ไม่ได้การเฮือก็ไล่เต็มที่การหน้าก็ไล่เต็มที่ หาเงินก็ไล่ก็เฮือก็เปลี่ยนการนั่นมันก็สาธุแล้วก็มันก็สาธุกันเที่ยวเนาะ ก็เลยมันเป็นอันนั้นมันเป็นมันจะใหญ่แห้ง ตะขาโตอย่าให้จบเกี่ยวอย่าให้ไว้ปุ๊บปั๊บกินปุ๊บเป็นปั๊บมันไม่ได้มันเป็นมันเป็นพรที่มันอะไรมันเป็นยาแห้งขามโตเพราะว่าตัวเขาขามก็มันก็เดี๋ยวมาใจเขาก็เกี่ยวแค่เขาก็หลีเนินนะเขาก็มังจังอ่ำยอมแห้งเหี่ยวนะที่ได้เพราะตัวอย่าเจ๊ข้าได้เพราะยอมแล้วมันดีด้วยอ่ะเพราะยอมแล้วมันดีด้วยอ่ะยันน่ะมันเป็นยาของงูเมื่อวันนี้ว่ายาของงูนั่นน่ะเฮ้ยเขาข้าก็กูเป็นเจ้าไหนกันแหละอันไหนดีก็ใครได้ซื้อมาใจตั้งเมืองใจตั้งเมืองนะก็ไม่ได้ไปเจ๊ข้านะเพราะข้ากินได้ไปเจ๊อื่นได้ได้ผมดูป้าเจ้ารับรองปักเกมาข้ากินก็เสียงกาบเสียงกาบเนี่ยสิบหวยเสียงไงสิบหวยใจก็เกี่ยวยันว่าฮะเพราะการการส่วนการหน้าการหาเงินหาทองก็เขาก็เป็นปุ่งมันและดีแล้วการให้การยี่เขาเป็นปุ่งมันและดีไม่ได้เขาแค่ว่านะที่เขาว่ากับคิดอ่อนตั้งว่าเหือนะแต่เจ๊แต่นาให้เขาก็ม้วนก้นเขาก็กลืนอันที่ว่ากันเนาะเพราะว่าเขากลุ่มไปหาเงินเยอะแล้วกลุ่มให้การเยอะแล้วเนี่ยการให้มันเปลี่ยนแน่นาเฮือเนี่ยมันลูกอะไรหลังนะครับตัวอยากผ่านนะถ้าเขาเป็นเจ้านั้นกูเป็นเจ้านั้นแหละจะกันเนี่ยหาไล่มันเนาะว่าใครสนใจก็เพราะใครใครเหมือนคำนั้นก็ใครยืนคำนั้นก็ใครใครมาถามได้ว่าไปเจอเจมาไปเจอเอ๊ะมีหลายนายมันเหมือนหือเนี่ยก็นายมันได้ย่ามากล่องได้ข้าก็เลยย่าก็ในก็จะเป็นตาขายไว้เลยครับเป็นตาย่านี้เมื่อตั้งคลิปก็เป็นมาก็เอาเนี้ยก็ไรในมันเนี่ยมันจะเป็นไม่ขาวๆไว้เป็นแผงสามหนึ่งกับหนึ่งกับมันจะมีสามสามสิบแผงสามสิบในมันจะมีสามสิบกับหนึ่งกล่องเนี่ยเอาสามสิบกับจะสามสามสิบหวยสามสิบหวยสามสิบหวยเป็นสามกับหนึ่งกล่องให้คณะเนาะเออเขาเขาก็ลาดว่าผิดว่าผลเฮ้ แต่ว่าสนใจเนี่ยก็ตักมาอะไรในเพจของการเฟซบุ๊กของการ Sai Kham Tun อัมเจการอำก็ผ่านแต่ไม่ได้ไหนเพราะเป็นนามโฟก็ศูนย์เก้าเจ็ดเอาศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าศูนย์สองสองศูนย์ห้าห้าได้ไปหมายพวกเมืองมันคณะเนี่ยเพราะไปอยู่เรื่องเมืองไทยเราอยู่ตั้งไรต้องเมืองเขาเนี่ยได้มันก็กระสุนมาที่เฟซบุ๊กก็ไลน์ของค่ะเนาะ ติ๊กต็อกก็มีเหมือนกันติ๊กต็อกก็เหมือนเหมือนยังไงก็ได้คำทุนอำเจการอำก็ผ่านนะมันก็เป็นอันไหนหมดอ่ะไม่สุดครับไม่สุดครับมันก็